ผมพูดเลยศาสตร์เรื่องตัวเลขมีจริง ตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวหนังสือด้วยนะ ตัวเลขมันแปลงอักษรได้ด้วยนะ ตัวเลขมันเป็นรหัสมอร์สได้ด้วยนะ ตัวเลขมันเป็นอะไรหลายหลายหลายอย่างที่ นัก ฟิสิกส์เคมี หรือจะเป็นวิทยาศาสตร์รวมทั้งโหราศาสตร์หรือแม้แต่หมอดูนะครับนักพยากรณ์ต่างๆเขาใช้ตัวเลข ด้วยนะ ก็เลยจะบอกว่าจริง เกี่ยวข้องสัมพันธ์ นะครับแล้วก็อย่างบางคนเขาอาจจะบอกอย่างนี้ เราจะเอาชื่อแล้วเราจะมีตัวเลขต่อท้ายได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ อย่างของผมเนี่ย ช่อง Chillax23 เนี่ยเราไม่ได้เอาตัวเลขมาต่อเพราะเราจะให้มีพลังงานอะไรนะคือ Chillax23 สองสามีมีความสัมพันธ์กับพวกผมผมก็เลยเอาเขามารวมอยู่ในชื่อเราแต่ถามว่าซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีไหมบังเอิญเลข23เนี่ยเป็นเลขมหามงคลครับเป็นเลข lucky number ครับบางคนเขาจะรู้เลยว่าเอาแล้วถ้าเจออะไรที่เกี่ยวกับ23เนี่ยเขาจะสะสมเลยนะ อันนี้ก็จะบอกเอาไว้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่บางคนไม่ได้จะใช้23ได้เสมอไปอันนี้ผมไม่รู้ต้องไปถามหมอดูท่านนั้นเองว่าคุณจะใช้เลข23ได้หรือไม่ นะครับแต่ของพวกผมที่ผมใช้23นี่ก็คือว่า ต่อท้ายเพราะว่า มันเกี่ยวเนื่องกับพวกผมมันเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ของกลุ่มพวกผมผมก็เลยใช้เลข Chillax23 อย่างนี้นะครับ
แล้วพี่ครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้คือพี่ มีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนให้เป็นเลขมงคลมหามงคล ตามโฆษณาที่เขา ได้ประชาสัมพันธ์ไว้ครับว่าเลขนี้เบอร์นี้เป็นมหามงคลจะส่งเสริมด้านนู้นด้านครอบจักรวาลแล้วถ้าพี่เนี่ย จะไปต่อคิวซื้อจองเบอร์เขาเนี่ย
ครับ
มันจะ เข้ากับพี่ไหม มันจะประสบความสำเร็จไหม ถ้าพี่แบบใช้เบอร์นั้น ที่เขาแบบ ประชาสัมพันธ์โปรโมทว่าแบบมหามงคล ครอบจักรวาลเงี้ยครับ
ความรักการงานการเงินอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับครอบจักรวาลเลยดึงดูดทรัพย์มหาอำนาจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือผมต้องพูดอย่างนี้ อาจารย์หลายๆท่านเขาจะมีศาสตร์ความรู้นะครับอันนี้ก็ต้องพูดให้ เครดิตเขาก่อนว่า เขาจะดูให้ตามตำราถูกต้องแม่นยำใช่แต่ว่า เป็นเฉพาะบุคคลนะครับเขาจะดูมาถูกหมดแล้วแหละแต่ทีนี้ว่าบุคคลต่างๆอย่างสมมติพี่จะไปซื้อมาเป็นเจ้าของเบอร์นี้ บังเอิญว่ามันมีตัวเลขบางตัวเลขที่มันไม่สัมพันธ์ไม่ถูกโฉลกกับพี่ แต่มันดันถูกโฉลกกับอีก คนอื่นๆประมาณนี้ พี่ก็ไม่สามารถที่จะมีความรัก ที่ดีได้หรือการงานที่ดีได้หรือการเงินที่ดีได้ถ้าตัวเลขนั้นๆมันไม่ส่งเสริมดวงชะตาในบางจุดของพี่ เขาก็เลยหว่านแห เอาไว้สำหรับคนที่มาเจอเบอร์นี้แล้วมันเสริมมหามงคลทุกด้านจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันส่งเสริมแค่ความรัก พี่ก็ได้ความรักไป มันส่งเสริม เรื่องของการงาน พี่ก็โทรศัพท์ทั้งวันเลยเกี่ยวกับเรื่องการงานติดต่อการงานทั้งวันเลยแล้วก็ได้งานได้เงินประมาณนี้ถ้ามีงานก็มีเงินไง แล้วเราอาจจะ lucky in game แต่เรา unlucky in love ก็ได้หรือเราอาจจะ lucky in love แต่เรา unlucky in game ก็ได้ประมาณนี้ครับเขาก็เลย หว่านแหเอาไว้ว่าตัวเลขมหามงคลเนี้ยทั้งชุดครอบจักรวาลเนี่ยมันครอบจริงๆแต่ว่ามันจะใช้ไม่ได้กับทุกๆคนครับ อันนี้ผมก็จะต้องบอกไว้ว่าไม่รีดเครดิตท่านอาจารย์คนไหนนะเพราะว่าเขาดูมาถูกต้องตามตำราแล้วเพียงแต่ว่าตัวเราเองนั่นแหละที่ เขาไม่ได้ดูให้เราเป็นเฉพาะคนไงเราไม่ได้เข้าไปหาเขาเฉพาะคนไงถ้าเราเข้าไปหาเขาเฉพาะคนถ้าเขามีจรรยาบรรณเขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยตัวเลขนี้มันใช้กับยูไม่ได้ไง ยูต้องใช้ชุดนี้เลยอะไรเงี้ยครับอย่างบางคนระวังไง88ผมเห็นนะ88เนี่ยติดคุกกันมาหลายคนแหละ
อ้าวทำไมติดคุณล่ะครับ
ทำไมถึงติดคุกก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้คือเลข88เนี่ยถ้า เป็นแรง ดึงดูด ของจักรวาลของโลกของอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกกันเขาฮิตกันนะครับ ก็ เป็นเลขที่ค่อนข้างรหัสแรง เป็นการแปลรหัสที่ เป็นเลขพลังแรงอ่ะ อาจจะเขาอาจจะแปลศาสตร์นี้ว่าเป็นเลขพระราหูพลังศาสตร์มืดหรืออะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวก อะไรดี สีเทาๆหน่อยเขาจะชอบใช้เลขพลังแรงๆแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนน่ะ มันจะใช้ได้ไง มันจะต้องเป็นคนที่ดวงแข็ง ดวงแบบ มีบารมีสูงๆถึงจะใช้เลข9 9 9 9 9 9 9อะไรเงี้ย8 8 8 8 8 8 8อะไรเงี้ย เป็นพลังแบบแรงๆสูงๆบางคนน่ะเขาบอกว่าห้ามใช้เลข0ห้ามใช้เลข1เพราะมันจะบลาบลาบลาแบบนี้ แต่ผม ว่ามันไม่เกี่ยวฮะ มันอยู่ที่ว่าตัวเลขทั้งหมดน่ะ แล้วก็ตัวเลข ที่1ตัวเลขที่0หรือตัวเลข อัปมงคลที่เขาพูดกันเนี่ย มันไปอยู่ระหว่างตัวไหนกับตัวไหน นะครับ ถ้ามันไปอยู่ใน ลบกับลบอ่ะมันจะกลายเป็นบวกไง สมมุติว่าไปอยู่กับเลข7ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเลขที่ ไม่ค่อยดีบาดเจ็บ หรือเป็นเลขสิ่งลี้ลับ เลข0ไปอยู่ตรงกลางชึบแล้วไปมีเลข1สมมุติว่า7แล้วมี0แล้วมี1อย่างเงี้ย มันกลายเป็นบวกทันทีคุณเคยได้ยินเรื่องของลบกับลบเป็นบวกไหมฮะ มันก็ดีเฉยเลยประมาณนี้นะครับ มันจะเสริมเฉยเลย มันก็เลยไม่มีกฎตายตัวว่า คุณคนนี้จะต้องใช้เลขนี้แล้วดีแน่นอนแล้วคุณ100คนได้เลขเดียวกันแล้วคุณใช้แล้วดีแน่นอน ไม่ใช่อันเนี้ยผมบอกเลยเพราะเขาจะหว่านแห นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้แต่ไม่ได้ลิสเครดิตอาจารย์คนไหนทั้งนั้นนะครับคือเขาดูมา เป็นศาสตร์ตำราของเขา มันถูกต้องแล้ว แต่ว่าใช้ได้กับทุกคนหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่แต่จะไปเสริมดวงเรื่องความรักของคนนี้อาจจะไม่ไปเสริมเรื่องการเงินคนนี้อาจจะเสริมเรื่องการเงินคนนี้แต่ไม่เสริมเรื่องความรักของคนนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะต่างกันไปครับผมระวังให้ดี
เอ่พระพี่คะแล้ว อย่างตอนเนี้ยคือเขาก็จะมีแบบ ตัวเลขว่าตัวเลขนี้เกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วตัวเลขนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน อ่า ความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคือแบบ มีความหมายต่างๆกัน แล้วอย่างเงี้ยคือถ้าเราไปเลือกใช้อะ เลือกใช้สมมตินะคะพี่เลือกในเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ไปเลือกใช้ปุ๊บ มันจะดึงดูดมาได้จริงๆไหม ค่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้ผมเกริ่นไว้ตอนแรกแล้วเรื่อง การรักตัวเองแล้วก็การใช้คำพูดภาษาดอกไม้ นะครับ มันจะดึงดูด ตรงนี้ครับ ตรงคำพูดของเรา จะเรียกทรัพย์ เรียกความรัก จะเรียกทุกๆอย่าง นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ตรงนี้ ในการกลั่นกรอง แล้วก็เราจะพูดออกมา พลังงานตัวเลขตรงนั้นก็จะเสริมเราไปด้วย มันจะไปบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ว่าแบบ ตัวเลขไม่ดี หรือตัวเลขดี โอ้โหชุดตัวเลขนี้ดีกับเราหมดเลยมงคลมหามงคลมหาอำนาจพิเศษวิสมาลา การันตีได้เลยว่ารัชดาลัยยิ่งใหญ่มากแต่ เราดันเป็นคนปาก แบบ ปลาร้าสับมากสับไปทุกอย่างประมาณนะครับผมว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีทางที่ดีเข้ามาฮะเพราะว่า เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมฮะ ปากเป็นนายกายเป็นบ่าว นะครับมันคือคำพูดแบบว่าสุภาษิตไทย นะครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่จริงๆด้วยคือ เมื่อเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ย แล้วมันจะส่งผลดีมีเสน่ห์มี พลังงานที่ดี หรือ เมื่อเราพูดดีเท่ากับดีอ่ะ มันก็เลยจะส่งผลดีๆคลื่นดีๆพลังงานดีๆส่งให้เราเข้ามา แล้วก็จะทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์ ดึงดูด ต่อทุกเพศทุกวัยจะทำให้เราเป็นคนที่มีความคิดดีๆ นะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่า บางท่านอาจจะเคยพูดในลักษณะที่แบบว่า มึงมาพาโวยนะครับแล้วอาจจะประสบความสำเร็จในจุดจุดหนึ่งสุดท้ายแล้ว ก็จะต้องกลับมาพูดดีนะครับเพราะว่าบางอย่างจะดึงดูดให้เขาลงต่ำนะครับแล้วเขาก็จะรู้ตัวว่าเอ้ยสิ่งนี้เราไปให้สุดทางของความหยาบคายไม่ได้ เราจะต้องกลับมาพูดดีๆทุกคนนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาพูดดีๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเคารพตัวคุณเองและเคารพผู้อื่นด้วย แล้วก็มันจะเป็นกฎแรงดึงดูดที่แท้จริงที่จะเข้ามานั่นแหละที่ผมบอกว่าเพราะเมื่อเราได้รับ ฟังคำพูดดีๆเมื่อเราได้รับสิ่งดีๆเข้ามาคลื่นสมองเราอ่ะมันจะเป็นรอยหยักที่เป็นแบบเมโลดี้สวยๆอ่ะเป็นดนตรีเพราะๆที่เรารู้สึกว่าเราชอบ แล้วก็เป็นคลื่นพลังงานที่เรารู้สึกว่า โอ้มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเบาบาง ความเจ็บปวดความทุกข์ความร้อนลงไป เราสงบนิ่ง อาจจะเป็นการนั่งสมาธินั่งเฉยๆเงียบๆหรือสวดมนต์ภาวนาหรืออาจจะเป็นการพูดเพราะๆหรือคุยปรึกษากับเพื่อนที่มีพลังงานบวกและเขาเป็นคนพูดที่ให้กำลังใจผู้คนได้ดีแล้วก็พูดจากใจจริงนะต้องเป็นคนที่เอาออกมาจากจิตใจนะไม่ใช่ว่า สู้ๆนะเว้ยถามเลย ให้กูสู้อะไรก่อน ประมาณนี้ฮะ สมมติว่าเพื่อนเราคนนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยสู้ๆนะสู้ๆนะเว้ยอย่างเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเว้ย มึงให้กูสู้อะไรก่อนวะกูต้องการให้มึงช่วยไงไม่ได้ให้ต้องการให้กูอยู่ตามลำพังคนเดียวกูจะสู้อะไรก่อนนี่มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนกับเราจะพูดพลังบวกให้เขาแต่ถ้าเราไปเจอ ประโยคนี้กับสถานการณ์ที่เราต้องการความช่วยเหลือเราจะรู้สึกว่าเราโดนทอดทิ้งทันทีนะคะเพราะฉะนั้นก็ ต้องคิดให้ดีๆเวลาคุยกับใคร แล้วก็ ต้องได้รับพลังงานบวกจากคนที่เขาเอามาจากใจจริงๆว่า ไม่ใช่พูดสวยๆอ่ะ ไม่ต้องประดิษฐ์คำพูดให้สวยแต่พูดภาษาดอกไม้ที่ทำให้มันร้อยเรียงออกมาแล้วทำให้คนที่เขาฟังอ่ะเขาได้รับพลังบวกที่จริงจังจริงใจ แล้วก็ไม่ใช่เป็นภาษาประดิษฐ์อย่างเช่นว่าไปดูปรัชญาในหนังสือปรัชญาในหนังสือก็จะบอกว่าให้คุณทำตามบุคคลนั้นๆซึ่งว่าเขาใช้ได้ผลแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ผลกับเราไง แล้วถ้าเกิดมันได้ผลกับทุกคนบนโลกใบนี้ทุกคนคงจะเป็นคนที่โด่งดังและมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จและร่ำรวยมั่งคั่งเหมือนกันหมดทุกคนคงจะไม่มีคนยากดีมีจน คนชั้นกลางชั้นบนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาตั้งบรรทัดฐานกันขึ้นมาจริงๆแล้วคุณจะมีพลังดึงดูดและมีทรัพย์สินได้ต่อเมื่อคุณคิดดีนะครับทำดีๆและก็พูดดีๆนะครับไม่ได้ว่าอยู่ในศาสนาก็ได้นะ คุณจะไม่มีศาสนาก็ได้นะครับหรือคุณจะอยู่ในศาสนาอื่นๆก็ได้นะครับ คิดดีทำดีพูดดี พลังงานบวกตรงนี้มันจะส่งผลทำให้คุณมีพลังงานที่ดีจริงๆและเข้ามาจริงๆมันจะส่งผลทำให้คุณทำอะไรก็มีแต่ทรัพย์สินเงินทองเข้ามามันเปิดหมดทุกอย่างเลยบางคนจะอมทุกข์อยู่กับ วันเดือนปีเกิดตัวเอง คุณครับขอเตือนนิดนึงเราเกิดมาแล้วคุณพ่อคุณแม่เราทำให้เราเกิดมาแล้วเนี่ย วันเดือนปีเกิดเราเปลี่ยนไม่ได้ เราเปลี่ยนตัวเองได้เราพัฒนาตัวเองได้เราสร้างตัวตนตัวเองได้เราทำให้ตัวเองดีได้เราเดินในทางที่ดีได้เราหาความรู้ดีๆให้กับตัวเราเองได้ เรา มีความคิดเราเรียนรู้เรากลั่นกรองแล้วเราก็ดึงดูดสิ่งดีๆรอบๆตัวดึงดูดเพื่อนดึงดูดสถานการณ์ดีๆดึงดูดโอกาสดีๆและรับโอกาสนั้นๆลอง ลงมือและทำในสิ่งที่ดีและลุยกับมันให้เต็มที่ผมเชื่อว่าแรงดึงดูดโน้มถ่วงที่พวกคุณกำลังตามหาอยู่มันอยู่รอบๆตัวพวกคุณนั่นแหละครับคุณอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าบางทีเอ๊ะแล้วเราจะไปได้ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเราจะได้ แรงดึงดูดโน้มถ่วงตรงนี้มาจากไหน คุณลอง คิด mindset ใหม่นะครับแล้วคุณก็ลองไปใช้ดูนะครับ เอาสักประมาณ1เดือนหรือ3เดือนขึ้นไปคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงทันทีเลยนะครับว่าสิ่งที่เราเปลี่ยน mindset ตรงนี้มันทำให้เรามีแรงโน้มถ่วง ของโลก ที่อาจจะเป็นมิติอื่นๆก็ได้นะที่เขาส่งพรวิเศษต่างๆมาให้คุณหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ได้นะครับ ที่คุณคิดว่าเอ้ยเราลองทำดูแล้วจะได้อย่างที่ผมพูดไหมเอาสัก1เดือนหรือ3เดือนก็ได้ คุณก็จะนอนหลับได้ดีขึ้นคุณก็จะ มีความสุขที่ดีขึ้นคุณก็จะรู้สึกว่า mindset คุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หน้าตาผิวพรรณ แล้วก็โบท็อกธรรมชาติมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะฟูทั้งใจทั้งหน้าทั้ง หนังหน้า <laughs> มันจะดีขึ้น <laughs> มันจะโบท็อกไปโดยธรรมชาติของมันเอง นะครับแล้วก็คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีออร่าเรามีพลังงานเรารู้สึกว่าเราอิ่มเรารู้สึกว่า ใจเราเนี่ยมันเติมเต็มอ่ะมันมีพลังงานแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าหมดพลังคุณเติมกับคนที่เขามีพลังทันทีคุณก็จะได้พลังนั้นๆหรืออาจจะออก ไปเดินทางออกไปนั่งเล่นออกไปเที่ยวไปให้อาหารปลาไปทำบุญไปไหว้พระสวดมนต์ไปไหว้พระประธานหรือว่าอยู่กับตัวเอง นั่งวาดรูปอ่ะใครเป็นศิลปินก็วาดรูปไปใครอ่านหนังสือก็อ่านไปแล้วมันชาร์จพลังงานคุณได้ฟังเพลงดูหนังดูละครดูนู่นดูนี่อะไรคุณก็ทำไปพอทำเสร็จแล้วคุณกลับมาเริ่มต้น ทำอะไรที่คุณ คิดใหม่ ทำใหม่ไม่ต้องไปท้อแท้นะครับ เพราะว่าจะพูดอย่างนี้ว่าทุกคนน่ะ ท้อได้ทุกคนแท้ได้ทุกคนรู้สึกว่ามันสิ้นหวังได้หมดหวังได้สิ่งกระทบพวกนี้มันจะเข้ามาสู่ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามต่อให้เป็นมหาเศรษฐีด้วย ทุกคนเจอความผิดหวังและล้มเหลวได้หมดเลย มหาเศรษฐีก็เจอความผิดหวังและล้มเหลวมาก่อน นะครับแต่เขาเปลี่ยน mindset เขาได้เร็วมากนั่นแหละครับที่ผมอยากจะบอกว่า พลังงานแรงโน้มถ่วงดึงดูดตรงนี้แหละครับที่คนที่เขา ร่ำรวยมั่งคั่งหรือมีเงินมีกินมีใช้เนี่ยเขาใช้กันแล้วเขาใช้ mindset ตรงนี้กันก็คือว่าล้มแล้วลุก ล้มแล้วรีบยืนล้มแล้วไม่นอนนานล้มแล้วก็เดินเร็วอย่างเงี้ยครับ แต่แบบเดินแบบมีสติอะลุกแบบมีสตินะครับแล้วก็ทำต่อไปให้ดีที่สุด แล้วก็สิ่งต่างๆอะ ขอให้คุณมีเสน่ห์ ในตัวเองดึงเสน่ห์และความสามารถของคุณออกมาใช้เต็มที่ มีคนเมตตามีคนรักคนเอ็นดูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่จะดึงดูดพลังงานพวกนี้เข้ามาหาคุณโอกาสดีๆเปิดรับเขาไว้นะครับแล้วก็รีบทำแล้วลงมือ ให้ดีตัดสินใจให้รอบคอบแล้วทำในสิ่งที่คุณควรจะทำนี่คือกฎของแรงดึงดูดธรรมชาติ mindset ดีๆจะเปลี่ยนแปลงคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับแล้วก็ ส่งพลังงานบวกพลังงานดีๆมาให้พวกเราด้วยนะครับ ทางทีมงานขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามเรานะครับ ยังไงก็ เราจะส่ง mindset ดีๆให้คุณเหมือนกันขอให้ทุกคนส่ง mindset ดีๆมาให้เรานะทั้งการกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามและคอมเมนต์งามๆขอบพระคุณครับขอบคุณและสวัสดีครับและนี่คือเรื่องเล่า2โลกครับ